สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังหลงรักคุณอยู่และเขาจริงจังแค่ไหน โอเค ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีเมษสิงห์ธนู เมถุน เมถุนกุม มีน พิจิก เมษสิงห์ธนู เมถุน กุม มีน พิจิก อ่ะ โอเค เอ่อ เขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวๆ อาจจะเป็นคนที่คุยเก่ง อ่ะ หรือว่าเข้าสังคมเก่งนะคะ การสื่อสารเป็นเลิศ <laughs> คือการสื่อสารเป็นเลิศหมายความว่าเป็นคนคุยเก่ง พูดคุยเฮฮาสนุกสนาน อันนี้เป็นเสน่ห์ที่แบบว่าใครได้รู้จักใครได้คุยกับเขาอ่ะ มักจะชอบ อย่างน้อยๆคือต้องชอบคุยกับเขาอ่ะ เพราะว่าคุยแล้วสนุก รูปร่างหน้าตาก็ค่อนข้างดูดีนะคะ ค่อนค่อนไปทางดูดี หรือบางคนอาจจะดูหล่อดูสวยเลย ดูเซ็กซี่ ดูแบบ คือมันจะเป็นลักษณะที่ คือเขาอ่ะเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง เออ แล้วก็จะออกแนวแบบหนุ่มฮอตสาวฮอตอ่ะ การแต่งเนื้อแต่งตัวค่อนข้างทันสมัย มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง คือถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นแนวแบบเท่ๆ แบบมีความเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้ชายแบบนะ เซ็กซี่หน่อยๆ ผู้หญิงก็เหมือนกันก็จะแบบเปรี้ยวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความแบบมั่นอกมั่นใจดูเซ็กซี่ อืม คำว่าเซ็กซี่ไม่จำเป็นต้องแบบแต่งตัวโป๊นะ เออ แต่แบบมันอาจจะเป็น inner inner ภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดู fierce fierce ดูมั่นๆ อืม เป็นคนทันสมัย เป็นคนที่หัวสมัยใหม่ แล้วก็คิดเร็วทำเร็ว มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆ เป็นคนที่เอ่อ สามารถจัดการกับความเครียด หรือเรื่องแย่ๆอะไรได้ด้วยตัวเองอะค่ะ สมมุติว่าเขามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีวิธีจัดการกับความรู้สึกลบๆในด้านลบเหล่านั้น โดยที่ ไม่ไม่ต้องทำให้ใครลำบากอะเออ คือ สมมุติว่ามีคนทำให้เขาไม่พอใจ โอเค เขาอาจจะมีวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปทะเลาะ ไม่ต้องไปมีปากเสียง หรือว่ามีปัญหากับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะเอาจริงๆแล้วว่าเหมือนเหมือนเป็นคนใจร้อนเหมือน อะไรอย่างนี้นะ เหมือนแบบเอาเรื่องอะแต่แต่จริงๆอะ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรกับใคร คือชอบอะไรที่มันสบายใจ ชอบความสุขสบาย ชอบความแบบรื่นเริง สังสรรค์เฮฮา อะไรแบบนี้มากกว่า ชอบ energy ที่มันเป็นความสุขคนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนรักความสุขสบาย อืม เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเลือกใช้ของดีๆ จะเห็นได้ว่าคนคนนี้การแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าของเขา เขาเลือกใช้แต่ของดีๆ บางครั้งอาจจะแบบแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของมีราคา หรือเอ่อจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ก็คือเลือกที่มันมีคุณภาพสูง แล้วก็การใช้ชีวิตค่อนข้างจะใช้ชีวิตในแบบที่สบาย เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาก็เลยแบบว่าถึงเขาจะแบบ ไอ้นี่นะใช้เงินเก่งหรือว่าดูเหมือนดูเหมือนจะเป็นคนฟุ่มเฟือยอะแต่เขาก็หาเงินเก่งเหมือนกันเขาทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นขยันในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เงินของเขาแหละเออก็เขาหามาได้อะหามาเหนื่อยก็ต้องใช้ให้มันคุ้มให้มันคุ้มเหนื่อยเนาะ มีโอกาสเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะคะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติเลยก็ได้อืม เอ่อ คุณอาจจะ รู้จักกับเขาผ่านสื่อโซเชียลเช่นแอปต่างๆหรือ เอ่อ Instagram Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเห็นคุณแล้วรู้สึก ถูกชะตาถูกใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะหรืออาจจะเป็นเอ่อรู้จักกันผ่านการทำงานในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะอยู่ที่ทำงานเดียวกันเออหรือว่าบางคนอาจจะแบบสายงานเดียวกันแล้วมีโอกาสได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า อาจจะอยู่คนละบริษัทก็ได้แต่มีเอ่อเรื่องให้ต้องติดต่อประสานงานหรือโคงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้พบได้เจอได้รู้จักกันนั่นเองนะคะ ทีนี้คนคนนี้เขากำลังหลงรักคุณอยู่ เราอยากรู้ว่าเขาจริงจังแค่ไหน ตอนนี้เขาจริงจังกับคุณแค่ไหนคะ ไออาการหลงรักเขาเนี่ย โอเค ถามว่าจริงจังแค่ไหน มันยังไม่ถึงขั้นแบบจริงจังมากว่าแบบ เอ้ย ปักหลักแล้ว คนนี้คือคนที่ใช่ คนนี้คือพ่อของลูกแม่ของลูก ยังไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เขามั่นอกมั่นใจมากๆว่าเขาอะชอบคุณหลงรักคุณและรู้สึกดีกับคุณมากๆ และเขาอะตั้งใจว่าเขาจะต้องจีบคุณให้ได้ คือความตั้งใจตอนนี้ถามว่าจริงจังแค่ไหน เขาจริงจังแค่ในเรื่องที่ว่าต้องจีบคุณให้ได้ก่อนแค่นั้น ส่วนเรื่องที่ว่าจะคบกันนานแค่ไหน จะได้แบบว่าลงเอยกันถึงขั้นไหนเนี่ย ให้เป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ รู้แค่ว่าตอนนี้ชอบมาก มีความสุขถ้าได้อยู่ใกล้ มีความสุขที่ได้พูดคุย แล้วก็คุณเป็นเหมือนแบบ เป็นจุดสนใจ เป็นจุดโฟกัสของเขาในตอนนี้เลยนะคะ ทำไมเขาถึงชอบคุณนะ อืม คุณก็แซ่บไม่แพ้กัน <laughs> คุณก็แซ่บไม่แพ้กันในสายตาเขานะคะ คือตัวเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ แล้วคุณเองเขาก็มองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเหมือนกัน อ่า คุณก็เป็น Queen of Wands นะคะ เป็น The Star นะคะ เป็นคนที่มีความน่าสนอกสนใจ แล้วก็ความฉลาด ความที่แบบว่า คือตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ บุคลิกดี โดดเด่น แล้วก็มีความสามารถเก่ง คุณอาจจะแบบทำงานเก่งด้วย คนคนนี้เขาเป็นคนอย่างที่บอกอ่ะ เขาเรื่องงานอ่ะ เขาก็เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นคนที่แบบเอาจริงเอาจังในเรื่องของการทำงานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมาชอบคุณ เพราะตรงนี้ด้วยก็ได้ เขาก็ต้องชอบคนที่แบบเก่ง คนที่ขยัน คนที่แบบ คือไปในทิศทางเดียวกันกับเขาอ่ะ สามารถคุยกันได้ ถึงบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะแบบว่ามีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง คือได้เจอกันในที่ทำงาน หรือว่ามีงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอ่ะ เราได้พบเจอกัน หรืออาจจะอยู่ในสายงานเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาถึงเห็น เห็นศักยภาพของคุณ แล้วคุณโดดเด่น เรียกว่าเป็นที่รู้จัก เป็น เป็นคนที่ อ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ พูดถึงงาน งานสายนี้ อะไรอย่างเงี้ย คนในสายงานจะต้องรู้จักคุณอะไรแบบนี้ เป็นต้นนะคะ หรือว่า รูปร่างหน้าตาของคุณเนี่ยดูโดดเด่น โดดเด่น ดูมีสปอตไลท์ส่องมาที่คุณ เอ่อ แล้วตัวคุณ ตัวคุณก็เป็นคนที่ดูเหมือนเป็นเป็นคนฉลาดอะ เราว่าถ้าเขาอะถ้าเขา คือเขาก็ต้องได้รู้จักคุณอยู่แล้วเนาะไม่ต้องท่าหรอกเขาเองก็ต้องรู้จักคุณเขาถึงได้มาตกหลุมรักคุณคืออาจจะเคยมีการพูดคุยกันมาบ้างแล้วทำความรู้จักกันมาบ้างแล้วแล้วเขาก็สังเกตเห็นนะคะว่าคุณอะเป็นคนฉลาดเป็นคนฉลาดแบบทันคนฉลาดแบบ เออ ช่างสังเกตอะ เออแล้วก็ แต่ว่าคือไม่ได้ ไม่ได้ อวดเก่งอวดรู้อวดฉลาดแต่เป็นคนที่ทันคนเออ แล้วก็ การวางตัว ลักษณะท่าทาง บุคลิก มันสมอง เขาชอบคุณเขาชอบมากๆคุณดูดีมากๆแล้วคุณก็ดูออกแบบ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองอะซึ่ง ซึ่งมันตรงกับเขาเขาเองก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเขาก็ชอบคนที่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะคะก็คือลักษณะเอาจริงๆคุณกับเขาอะลักษณะคล้ายๆกันเลย ลักษณะแบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในความคิดแล้วดูเป็นคนทันสมัย ทั้งคู่ อืม ลักษณะจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นไทป์เดียวกันอะ มันก็เลยดูมีแรงดึงดูด ดูมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ความชอบความสนใจคล้ายๆกันคุณกับเขาอะนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ